ห้า ขนมที่เหมาะสมแล้วก็โดนใจคนลดน้ำหนักค่ะ ก่อนจะไปฟังสาระดีๆ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้เอรี่ด้วยนะคะ หนึ่ง ค่ะก็คือทาโร่เป็นขนมยอดฮิตเลยนะคะ เพราะว่าทาโร่เนี่ยมันจะประกอบด้วยแป้งกับปลาเนาะ ซึ่งอาจจะแป้งมากกว่าปลา ซองหนึ่งเนี่ยจะให้ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย แคลอรี่ ก็เลือกกินซองที่แคลอรี่ต่ำๆนะคะ สอง ค่ะ เบนโตะ เบนโตะก็จะคล้ายๆกับทาโร่นั่นแหละค่ะ แต่ว่ารสชาติมันอร่อย เอริก็ชอบกินทานได้ค่ะ สาม ก็คือพวกเจเล่ เพื่อนๆสามารถกินเจเล่ได้หนึ่งซองสองซองอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรค่ะ สี่ สาหร่ายอบ ไม่ใช่ทอดนะคะ อบสามารถทานได้ค่ะ แล้วก็อย่างที่ห้าค่ะ พวกเมล็ดฟักทองอบหรือว่าเมล็ดแตงโมอบอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ ประมาณหนึ่งกำมือเอาไว้กินเล่น แต่ทั้งเนี้ยพวกเนี้ยมีโซเดียมเยอะ ถ้ากินแล้วก็ต้องกินน้ำตามเยอะๆนะคะ